เห็นไหมคะ FC เดี๋ยว ซูมใกล้ไปเปล่า เดี๋ยวเอาออกแป๊บนึง ถ้ามันใกล้เกินไป FC ก็ เพราะว่ายายซูมเอา โอเค แคปเลยนะคะ FC แคปเลยนะ อันนี้ภาพสูงนะ ไม่ใช่ภาพต่ำนะ ภาพสูงแคปเลย ใครจะแคปก็แคปเลยนะคะ โอเค ลงแล้ว ลงแล้ว เมื่อย กล้องมันหนัก ไม่ใช่หนักกล้องนะ หนัก หนัก หนักค่ะพ่อแบงค์ แคปได้ไหมคะ FC แคปได้ไหมคะ เมื่อกี้ตอนยายยกสูงนะแคปได้ไหมคะ เอาแบบได้เศียรหลวงปู่ด้วยนะคะ ไป ว่าแล้วก็ไป เดี๋ยวยายจะพาไปส่องอีกมุมหนึ่ง มุมที่แบบถูกใจนะคะ ไปส่องอีกมุมหนึ่งนะคะ มุมที่มีรูปหัวใจ โอ้ย สวยงามมาก ทำไมสวยขนาดนี้เนาะ ดอกไม้นะคะ สวย สวยถูกตาถูกใจนะคะนี่ เขาก็องค์ปู่พอดีเลยนะคะนี่ นี่นะคะ ก็จะพาไปส่องฝั่งนู้นนะคะ ลอดองค์ปู่ แม่ออฟสวัสดีค่ะ ลงแล้วเหรอแม่ กินข้าวยังนี่ กำลังจะลงแล้วนี่
ยังไม่ได้กิน
จะให้ส่องหัวใจก่อนจะลงแล้ว จะกดเอาก่อน สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยายก็จะลงไลฟ์แล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ ตอนนี้ก็สายแล้วนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ สวัสดีค่ะ